House บ้าง
อ๋อแบมเฮาส์
แบมเฮาส์นะฮะ
อ๋อ
ซีซั่น2
ครับผม
จบไปแล้ว
จบไปแล้วใช่ครับผม
จบไปแล้วแฟนๆชอบมาก
ขอบคุณมากครับผม
เป็นใช่ไหมชอบใช่ไหมฮะ ชอบเนาะ
เออ
เชื่อว่าเป็น รายการที่ก็ตกคนใหม่ๆเขาด้อมได้เยอะเหมือนกันอีกนั่นแหละ
ก็เป็นเกียรติครับผมก็ไม่คิดว่ารายการที่ผมทำมันจะแบบว่าได้รับเสียงตอบรับดีขนาดนี้เหมือนกันครับผม
มันดีมันดีเลยมันดีเลย
แต่คือมันไม่มีอะไรเลยนะพี่ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยครับผมนั่งคุยกันปกติครับ
มันได้เห็นความเป็นแบมไง
อ๋อ
แล้วก็ได้เห็นความน่ารักของแบมแบมใช่ไหมฮะทุกคน
ครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เออแฟนๆถามแล้ว แล้วซีซั่น3เมื่อไหร่ยังไง
ซีซั่น3นะครับผม อืมวันนี้บอกหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย จริงๆก็มี plan ครับผมแต่ว่าอาจจะ ให้มันอยู่ในช่วงของ BBC น่าจะดีครับผมจะได้แบบว่า มีการ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมีการโปรโมทแบบของผมไปด้วยแล้วก็แบบว่าจะได้ไม่ให้คน
อ่าอ่าอ่า
แบบว่าแบมบูทุกคนนะครับผมรอนานกันครับผม
อ่าอ่ามีแน่นอนแต่รอสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับผมใช่ครับอยากเห็นใครอะพี่ในรายการ
นะครับ อยากดูใคร อยากดูใครจ๊ะ
อะไรนะ ชาวนู แต่ได้นะได้นะผมจริงๆ
อยาก ได้ไหม
ก็มีเคยคุยกันอยู่กับชาวหนูเหมือนกันเรื่องนี้ครับผมแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องอยู่มันก็ต้องมีในช่วงที่แบบว่าชาวหนูเขาเวลาได้แล้วก็แบบว่าแบบโปรโมทหนังหรือละครของเขาด้วยใช่ไหมครับผมซึ่ง
หรอ อ่าอ่าอ่า
ก็มีดูๆกันอยู่แต่ว่าก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันนะ <laughs>
เดี๋ยวลุ้นกันนะซีซั่น3นะ เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะเป็นใครจะเป็นคุณชายอึนอูไหม
ได้ครับผม
แต่ถ้าใช่จริงบอกพี่หน่อยได้ไหม พี่จะบินไปดูบ้าง
อ๋อพี่เพิ่งเจอเขาไปเองไม่ใช่เหรอ
เอาล่ะ อีกหนึ่งเรื่อง
ทำไมพี่เหงื่อแตกจังเลยครับร้อนเหรอครับ
ก็บอกแล้วไงเมืองไทยมีร้อนแล้วร้อนอยู่และร้อนต่อไป
ร้อนต่อไปใช่ครับผม
เออแต่แบมแบมไม่มีเหงื่อเลยอ่ะ
ร้อนเท่าไม่ร้อนเท่าผมอะ
ความฮอตของอากาศฮอตสู้แบมแบมไม่ได้ฮะ
วันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ย
นอกจากนั้นแล้วทุกครั้งที่คุณไปทัวร์จะมี vlog นะฮะ
<laughs> อ่าครับผม
ให้แฟนๆได้ดูกัน
อ่าใช่ครับผมใช่ครับผมใช่ครับผมเพิ่งเริ่มได้ไม่นานครับผมใช่ครับ
ทาง YouTube ถูกต้องไหมถูกต้องไหม ก็เห็นหลาย EP อยู่แล้ว